เอาแล้วกินอิ่มก็นอนอีกแล้วพี่น้อง กินอิ่ม หนังท้องตึงหนังตากะย้อนเหมียวว่า ไอ้ป้าป้าอย่ามายุ่งกับหนูนะหนูจะนอน เนี่ยหนูได้ที่ผ้าปูที่นอนใหม่เนี่ย ผ้าปูที่นอนใหม่ ผ้าปูที่นอนใหม่สีสวยขนาด ตื่นตื่นลูก มันสิเที่ยงแล้วเด้นี่ อาติโทนอนเอียงนักหนาเนาะเพิ่นไปทานอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยทานอนลูกบ้านนี่ พุ่น เอาผ้ามาคลุมหน้ารถไว้ซ้ำเป็นผ้าปูที่นอนให้เขา โอ้ยอุ่นแห้งเพิ่นว่า เหมียวว่าอุ่นแห้งเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสยเบิ่งตาเพิ่นเยาะเย้ยขนาดเพิ่นว่าเพิ่นได้ผ้าปูที่นอนใหม่เพิ่นนอนพลิกไปพลิกมาพี่น้อง พลิกซ้ายพลิกขวาเพิ่น เสยพุ่นบ่สะทกสะท้านเด้ ป้าป๋าเว้าเสยบ่ได้สนใจป้าป๋าเลย เบิ่งเสยพี่น้องเสย เสยขนาดเสยขนาดบ่ได้สนใจ เพิ่นว่าเป็นผ้าปูที่นอนเพิ่นที่ไหนได้แม่เน่งเอามาคลุมกับฝากระโปรงรถ ย่านห้อยเล็บเพิ่นขูดสีรถแม่เน่งว่า เพิ่นก็เลยฉวยโอกาสเอาเป็นผ้าปูที่นอนเพิ่นเลย คักขนาด เนียนขนาด พี่น้องเอ้ยเนียนอย่างเนียน เสยได้น่ะเสยแต่งตัวเสยบ่ได้สนใจเฮาเลยพี่น้องเสยขนาดโอ้ยคัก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 ลูกบ้านนี่คักแฮงอยู่พี่น้อง เสยแทนที่สิไปเฝ้าหน้าร้านเสยบ่ไปเสยนอนเสย พุ่น พุ่นพุ่น เกาใส่เสยเสยเว้ายัง อึ้งขนาดพี่น้องบ่ได้สนใจเฮาเด้นั่นเว้าไปโลดมักเว้าเว้าเว้าไปโลดโอ้ยแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคร้านเว้าละ เว้าไปก็เมื่อยซื่อๆเขาบ่ได้สนใจเฮาจักเม็ดเลย บ๊ายบายพี่น้อง